เอื้อมค่ะคุณผู้ฟังค่ะคุณเอื้อมผลบุตรจากจังหวัดอ่างทองค่ะแจ้งว่าป่วยติดเตียงมา3ปีแล้ว ไม่เคยได้รับเงินคนพิการอ้าวเหรอคะ มีใบวินิจฉัยจากหมอนะคะอยากทราบว่าต้องทำอย่างไรต้องการให้ช่วยเรื่องทำบัตรคนพิการปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าเลขที่68หมู่2ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง คุณเอื้อมบอกว่าไม่สามารถเดินได้ด้วยตอนนี้นะคะเบื้องต้นทีมงานหลังไมค์ของเรากำลังประสานงานท่าน ปลัดอบต.หัวตะพานนะคะคุณศิรินาทศุภบุญ เห็นบอกว่าวันนี้ภรรยาไปยื่นเอกสารที่อบต.ได้รับแล้วใช่ไหมคะ
เขา ค่ะค่ะคืออย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางอบตน่ะจะประสาน
ค่ะ
ไปที่ลพบุรีเนื่องจากคุณลุงเอื้อมผลบุตรนะคะ
ค่ะ
ท่านภูมิลำเนาท่านอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะ รับเรื่องประสานให้ นะคะค่ะ
โอ้ดีใจได้คุยกับท่านปลัดเป็นยังไงบ้างกรณีคุณเอื้อมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ค่ะก็ตอนนี้ เมื่อวานนะคะเราก็ นำเอกสารนะคะมาให้คุณลุงเอื้อมเนี่ย
ค่ะ อืม
เซ็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ดำเนินการประสานไปที่พมจ.อ่างทองนะคะเพื่อ
ค่ะ
ดำเนินการในเบื้องต้นแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะประสานไปทาง เทศบาลตำบลชัยบาดาล
ค่ะ
คุณลุงเอื้อมเนี่ย ได้มีบัตรผู้พิการ จะได้ขึ้นทะเบียนผู้พิการแล้วก็ได้รับเบี้ย
อืม ค่ะ
ความพิการนะคะ
ค่ะค่ะเนาะ
คือนี้เจ้าหน้าที่ของอบต.ประสานกับเทศบาลตำบลชัยบาดาลจังหวัด
อือฮึ
ลพบุรีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการ ขึ้น ทะเบียนนะคะ
อืม
ผู้พิการแล้วก็ได้รับ เงินเบี้ยผู้พิการเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เมื่อเดือนนี้ค่ะที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เดือนมีนาคมเนี่ยคุณลุงเอื้อมอะได้รับแล้วอะค่ะ
800นะคะ800ใช่ไหมท่าน
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
ที่ได้ตรงนั้นตรงนี้มาผสมกันนะ
ค่ะ อืม ปุ๊กก็ดีใจด้วยนะปุ๊กก็ดีใจด้วย
โอ้ขอ บพระคุณคุณอนุมาแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยครับ
อืม
โอ้ช่วยเหลือกันจนได้นะผม <laughs> พยายามเดินแล้วมันก็ไม่ได้นะคุณอนุมาทำสำเร็จ
อืม
ปั๊บเลยล่ะยิ่งครับคุณอนุมาเขาเรื่องไหนผมฟังมานานแล้วนะก่อนที่ผมจะ
อือฮึ
โทรไปหาคุณอนุมาเรื่องเนี่ย
อืมขอบคุณมากๆคือบางทีมันก็
เรื่องไหนก็ติดหมดเรื่องไหนก็ติดหมด
นะบางทีมันต้องใช้เวลาหน่อยแต่เราจะไม่ละความพยายามที่จะทำให้สำเร็จให้ได้เนาะลุงเอื้อมเนาะ
ครับผมครับผมโอ้
ขอบพระคุณมาก